ดูเขานอนอาบแดดสิคะ โอ้ยมีความสุขมากเลยเนี่ยได้นอนอาบแดดเนี่ย อ่า ได้เวลาหม่ำซุปๆแล้วลูกเตี้ยครับ เตี้ยครับหม่ำซุปๆ <laughs> ไม่ลุกได้ยินนะนั่นน่ะ ไม่ลุก ลุกแล้วนี่ มาแล้วลูกซุปหอมๆเลยเพิ่งต้มเมื่อกี้เลยเพิ่งต้มแล้วก็รอให้เย็นนี่ ตอนนี้เย็นแล้ว อ่า มันเป็นน้ำซุป สองร้อยมิลลิลิตร ผสมน้ำ น้ำต้มสุก อีก สามร้อยมิลลิลิตร เอ้ยทีนี้กินเองเลยเพราะอะไร เพราะว่าดูดูไขมันสิคะ ไขมันอยู่ในซุปเนี่ย คือหม่ามีเคยต้มแบบว่า ไก่ที่เอาเอาหนังไก่ออกนะ หรือว่าอันนี้คืออกไก่ หรือว่าบางทีต้มเป็นสันในอย่างเงี้ย มันจะไม่มีไขมันที่ลอยๆอย่างเงี้ย โอ้โหกินยากมาก ไม่กินไม่ชอบ อืม แต่ถ้าเอาหนังใส่เข้าไปด้วยหนังไก่เนี่ย เนี่ย โอ้โห กินได้กินดีเลย ถามว่าดีไหมไม่ดี <laughs> ควรเอาหนังไก่ออกนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่กินน้ำยากบางทีมันคือมันต้องแลกอะ ก็คือจะต้องให้เขา อยากให้เขากินน้ำเยอะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้เขาไม่กินน้ำเนี่ยมามีป้อนอะวันหนึ่งเป็นพันมิลลิลิตรมันทำไม่ได้อยู่แล้ว อืม เพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวเขาเขาควรจะต้องกินวันละหนึ่งลิตรเนี่ยค่ะ อ่า ก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้เขากินไขมันเขาก็จะกินอร่อย เออ มันก็จะทำให้เขาอ้วนมามีก็ต้องใช้วิธีการพาเขาไปเดินไปวิ่ง แล้วก็พวกอาหารเม็ดที่มันเป็นสูตรแบบว่าควบคุมน้ำหนักเนี่ย เอาอย่างนั้นทดแทนไป อืมนะลูกเนาะ <laughs> คบกันครึ่งทาง strict มากก็ก็น่าสงสารเขากินแบบ เขาก็กินเหมือนกันแหละ ถ้าสมมติว่าหม่ามีจะ strict จริง ๆ นะ แต่โอ้โหหม่ามีก็ต้องตามคอยแบบว่าถือชามให้ นะแล้วเขาก็จะกินแบบว่าผะอืดผะอมมาเหมือนแบบหม่ามีเคยมีเพื่อนบอกนะว่าเวลากินน้ำเปล่าแล้วมันจะอยากจะอาเจียนอะเป็นกันไหมคะ แต่หม่ามีไม่เป็นไงเพราะหม่ามีชอบกินน้ำเปล่ามากหม่ามีกินน้ำวันละสองสามลิตรอะ เออ เออหม่ามีก็เลยไม่รู้อะแต่ว่าเพื่อมีมีคนเคยบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบน้ำเปล่าเลยเตี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> อ่าดูสิดูสิกินใหญ่เลยแดดก็ร้อน <laughs>